ว้าวพี่น้องมาแล้วครับ สวยงามมากครับ นี่คือ Sea Walk วัดหงส์ทองครับ อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ป๊าด คนเต็มนะครับ นี่พี่น้อง สวยงามมากครับ <laughs> งามเด้ครับ ด้านนี้ก็เป็น สายบุญครับ เพิ่นก็มาเที่ยวชมเนาะ นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆ ครับ แต่วันนี้น้ำลงพี่น้อง นี่ครับ น้ำลงครับ ผมว่าถ้าน้ำขึ้นนี้จะสวยงามมากครับ <laughs> บางคนก็มากับแฟนเนาะ <laughs> ด้านพุ้นก็เป็นสิมพี่น้อง สิมหรือว่าอุโบสถครับ ด้านพุ้นก็คือ พระธาตุครับ ว้าว คนเต็มนะครับ สวยจริงๆ ครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นคุณยายเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นคุณตาครับ <laughs> เพิ่นก็มาเที่ยวชมครับ <laughs> สาธุเด้อครับ มาเที่ยว Sea Walk ครับ ความยาวของ Sea Walk นี่ก็ 40 เมตรพี่น้อง ความกว้างก็ 3 เมตรครับ นี่ครับ ด้านพุ้นก็เป็นพระใหญ่ครับ ผมมารอบก่อน เพิ่นก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างพระใหญ่เนาะ แต่มารอบนี้ก่อสร้างเสร็จแล้วครับ ด้านนี้ก็คือพระใหญ่ครับ ปางมารวิชัยพี่น้องนี่ครับ สาธุครับ <laughs> สาธุ สวยงามมากครับ โอ้โห สวยงามจริงๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ ด้านนี้ก็เป็นสิมครับ เป็นอุโบสถ ด้านพุ้นก็เป็นน้ำทะเลครับ เป็นท้องทะเลไทยครับ แต่วันนี้น้ำลงครับ น่าแปลกมากนะพี่น้อง น้ำทะเลหายไปหมดเนาะ แล้วทำไมต้องมีน้ำขึ้นน้ำลงครับ เป็นเรื่องที่แปลกเนาะธรรมชาตินี่ครับ ตอนนี้ก็เห็นแต่พื้นทรายครับเป็นพื้นดินครับ น้ำหายไปหมดครับ แปลกมากครับ ด้านนี้ก็เป็นอาคารกตัญญูครับ สับเด้ครับ ว้าวนี่พี่น้องมุมนี้งดงามมากครับ เป็นสีฟ้าเนาะ
มาแต่เช้า 6 โมงที่ออกจากบ้าน
โอ้โหสวยจริงๆครับ ความสูงนี้ผมว่าเกือบ10 เมตรนะครับ แต่บอนัสเสียวนะครับเพราะว่าย่านความสูงครับ ตรงนี้ผมว่าถ้าสงคำจะงดงามมากนะครับถ้าพี่น้อง FC จะมาก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญให้มาช่วงค่ำนะครับ และก็ขอให้มาวันที่น้ำขึ้นนะครับ ภาพจะงดงามมากครับ แต่วันนี้น้ำลงครับ ด้านขวามือผมก็เป็นสร้างใหม่เนาะพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้สร้างใหม่ครับผมมารอบก้อนด้านนี้ยังไม่มีนะครับ อ๋อความหนาห้องกระจกกับ3 ชั้นนะพี่น้องนี่ครับ มีอยู่3 ชั้นครับ1 2 3ครับ ไม่ต้องกลัวแตกนะครับพี่น้อง หนา3 ชั้นครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ <laughs> ทริปนี้ถือว่าคุ้มค่ามากครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs>
เดี๋ยวว่ะ เดี๋ยวจะไม่
เสียวปะครับ เสียวปะ <laughs> เสียวเนาะ ความสูงก็น่าจะเกือบ10 เมตรเนาะ
แต่ก็เสียวอยู่นะถ้ามองลงไปแล้วก็เสียว
เสียวใช่ไหมครับ หนา3 ชั้นครับกระจกครับ
ประกาศถ่ายรูปให้โบนะ
เก็บโทรศัพท์ให้หน่อยเหลือโทรศัพท์ร่วง
นี่ครับด้านนี้ก็เต็มครับเปิดกันมาชมวิวเนาะมาถ่ายรูปนะครับ ด้านนี้เป็นจุดเช็คอินครับพี่น้องนี่ครับเป็นจุดเช็คอินครับ มองนี่ก็ เหมาะมาถ่ายรูปมากครับ ก็เป็นซากหลังก็เป็นโบสถ์เนาะ มาถ่ายครับซากหลังก็เป็นโบสถ์ครับสวยงามมากครับพี่น้องนี่ครับ เป็นจุดเช็คอินครับ ด้านพุ้นก็เป็นพระธาตุ คงคามหาเจดีย์ปีซ่าประภากรครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้อง ถ้าไม่เชื่อก็ต้องขอเชิญนะครับขอเชิญให้มาเที่ยวชมสักครั้งนะครับ ด้านนี้ก็ กว้างเนาะพี่น้อง ด้านนี้ก็กว้างเกือบ15 เมตรครับ สวยงามมากครับโอ้โห <laughs> ซับอีหลีครับ มุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับพี่น้อง ว้าว นี่คือ ซีวอล์กแห่งแรกของเมืองไทยนะครับที่โด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมานะครับ สวยงามมากครับพี่น้องวัดหงส์ทองครับอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ อันนี้ก็คือซีวอล์คครับแห่งแรกของเมืองไทยครับ ตอนนี้ก็มีญาติพี่น้องสายบุญมาเต็มนะครับเพิ่นก็มาเทศมเนาะแล้วก็มากราบไหว้ขอพรนะครับ ตอนนี้บอรัสกลัวครับขาสั่นครับ เพราะว่าย่านความสูงครับ แต่ผมมาวันนี้น้ำลงเนาะพี่น้องนี่ครับตอนนี้น้ำลงครับภาพก็อาจจะไม่สวยนะครับ ก็ต้องขอเชิญนะครับพี่น้อง FC นะครับถ้าเผื่อวางเนาะขอเฮือผ้าพอพาแม่มานะครับขอเฮือมาเทศมแล้วก็ มาถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะขอพาพี่น้องไปกราบไหว้ขอพรที่สิมนะครับแล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรที่พระธาตุนะครับ ตามมานะครับ